ดูดวงรายสัปดาห์ทั้ง 12 ราศีตั้งแต่วันที่ 25 กันยาถึง 1 ตุลา 2566 สำหรับชาวราศีเมษสัปดาห์นี้อดทนกับเวลาที่เลวร้ายมาพอแล้วอย่าจมอยู่กับมันโอกาสเกิดขึ้นเสมออย่าท้อแท้มีคนที่แย่กว่าเราอีกเยอะการงานช่วงนี้อาจจะไม่มีอะไรให้ทำแต่ต้องเตรียมพร้อมอยู่เสมอนั่นแหละเป็นโอกาสที่แสดงความสามารถทางด้านการเงินมีน้อยใช้น้อยมีมากใช้มากถือว่าเป็นโอกาสเรียนรู้การเดินทางก็จะมีโอกาสไปในที่ไม่เคยไปพบเจอคนใหม่สังคมใหม่ๆก็จะได้โอกาสมีมากกว่าทางด้านความรักมีโอกาสได้เรียนรู้กันในเรื่องที่ไม่เคยรู้และบางทีไม่อยากจะรู้สำหรับชาวราศีพฤษภช่วงนี้ไม่ว่าไฟจะดับน้ำจะท่วมแผ่นดินจะไหวภูเขาไฟจะระเบิดเมื่อใจเราเป็นสุขก็ต้องมองทุกอย่างเป็นเรื่องของธรรมชาติแล้วก็จะอยู่กับสิ่งที่เลวร้ายรอบๆตัวได้คนราศีนี้ถือว่าโชคดีอยู่ๆก็ทำใจได้ทำให้คนใกล้ๆตัวเชื่อมั่นทั้งงานทั้งความรักก็จะสดใสคือเมื่อเรามีสติปัญหามันก็เลยเป็นแค่ปัญหาไม่ใช่อุปสรรคจะพบทั้งทางออกทั้งยอมรับกับสิ่งต่างๆเลยดูเป็นผู้นำได้ในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนี้อย่ากังวลอย่าสงสัยจงทำต่อไปสำหรับชาวราศีเมถุนช่วงนี้ถือว่าเป็นราศีที่มีโชคจากการเสี่ยงหรือไม่ว่าจะหยิบจับอะไรก็มีกำไรมีเงินเข้าแบบไม่ขาดสายสัปดาห์นี้หน้าบานทั้งสัปดาห์แน่ๆทางด้านการงานใครจะว่ายังไงก็ไม่ต้องไปสนแค่สิ่งที่ทำแล้วมันเกิดประโยชน์ก็พอจงทำไปเพราะถ้าทำไปแล้วจะมีคนมาหนุนหลังคุณอีกมากมายทางด้านการเงินไม่มีอะไรที่ต้องจ่ายสัปดาห์นี้เรื่องจำเป็นหมดไปแล้วก็อย่าหาเรื่องที่ไม่จำเป็นมาจ่ายอีกเดี๋ยวจะติดลบบานปลายถึงปลายเดือนทางด้านความรักไม่มีอะไรให้กังวลเพราะคุณไม่มีเวลาที่จะไปหาไปเจอหรือไปคุยแค่ส่งความคิดถึงก็เป็นที่เข้าใจกันแล้วส่วนใครที่ยังไม่มีก็รอต่อไปสำหรับชาวราศีกรกฎสัปดาห์นี้มองอะไรอย่ามองด้านเดียวให้ลองดูอีกมุมอีกด้านให้ดีอาจจะเห็นและเข้าใจในสิ่งที่ไม่เคยคิดว่าจะมีเรื่องนี้จริงๆทางด้านการงานอย่ารีบที่จะทำให้เสร็จต้องรอบคอบขึ้นกว่าเดิมไม่งั้นคุณจะได้ทำงานซ้ำแล้วซ้ำอีกทางด้านการเงินช่วงนี้ไม่ดีเลยทุกอย่างที่คุณจ่ายมันจะไม่คุ้มค่าแต่จ่ายเพื่อความสบายใจแค่นั้นทางด้านความรักใครๆที่อยู่ใกล้คุณเขาจะไม่เตือนไม่ว่าไม่ห้ามคุณแล้วจากนี้ไปเพราะเขาทำมานานแล้วคุณก็ไม่เปลี่ยนเอาที่สบายใจเลยสำหรับชาวราศีสิงห์สัปดาห์นี้อย่าคิดแทนคนอื่นอย่ามองคนอื่นที่คิดไม่เหมือนเราว่าเป็นคนอื่นเพราะคนอื่นๆอีกหลายคนอาจจะไม่ได้คิดเหมือนคุณคุณก็คือคนอื่นของคนอื่นที่ไม่คิดว่าคุณไม่ใช่คนอื่นการงานต้องเรียงลำดับก่อนหลังให้ดีและทุกอย่างจะง่ายขึ้นการเงินไม่ต้องบอกเลยว่าจะออกมารูปแบบไหน เก็บไว้ให้ตัวเองบ้างไม่ใช่ให้คนอื่นยืมหมดพ่อพระแม่พระจริงๆทางด้านความรักนี่ก็พระเอกนางเอกหนังไทยชัดๆฉลาดได้ทุกเรื่องแต่โง่โดนตัวอิจฉาหลอกตลอดแต่ยังไงก็จบสวยอยู่ดีสำหรับชาวราศีกันย์สัปดาห์นี้คุณจะหงุดหงิดง่ายใครทำอะไรก็ไม่ถูกใจแนะนำว่าอยู่คนเดียวไปเลยทางด้านการงานช่วงนี้ถ้าต้องทำงานร่วมกับใครก็ต้องทำใจได้ใส่กันเต็มๆมีปากเสียงกันนิดหน่อยแล้วงานก็ไม่ค่อยเดินอีกด้วยทางด้านการเงินจ่ายและจ่ายแล้วก็จ่ายอย่างเดียวทางด้านความรักเหตุผลไม่มียังไงคุณก็ผิดมีเหตุผลมีที่มาที่ไปคุณก็ผิดคือทำอะไรก็ผิดไปหมดทำใจอย่างเดียวในช่วงนี้ หวังว่าทุกคนจะนำคำทำนายไปเป็นแนวทางวางแผนชีวิตควบคู่ไปกับการใช้สติตั้งอยู่บนความไม่ประมาทแล้วชีวิตจะราบรื่นดวงเปิดดวงปังแน่นอน